กรณีเจ้าที่นะครับซึ่งปฏิบัติงานตามแนวชายแดนหรือตามป่าหรือหมายถึงพี่น้อง ชาวบ้านนะครับซึ่งมีกิจกรรมซึ่งจำเป็นต้องเข้าป่านะครับหากพบเห็น ลูกสัตว์ป่าหรือสัตว์ป่าที่บาดเจ็บนะครับสามารถ นำมาส่งมอบให้ผมนะครับ หัวหน้าหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้พบพระ หรือหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ตก.6ร่มเกล้านะครับเพื่อจะได้นำสัตว์ป่ามา รักษากรณีเจ็บป่วยแล้วก็กรณีน้อยเราก็จะอนุบาลไว้แล้วก็พอมัน โตขึ้นก็ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติครับผม แจ้งหรือแจ้งผมได้ที่เบอร์โทร 0910246235 ครับผมขอบคุณครับ
การเจริญเติบโตหรือขยายพันธุ์เขาขยายพันธุ์ยังไงครับ
สัตว์ ชนิดนี้ก็ จะมีอายุตั้งครรภ์ประมาณ70หรือ71วันนะครับ ปีละ1ครั้งนะครับซึ่งเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์นะครับซึ่ง ถ้าหากพวกเรายังล่ากันอยู่นี่ ก็อีกไม่เกิน10ปีก็จะไม่พบ สัตว์ชนิดนี้นะครับ อีกเรื่อง
เขาชอบอยู่สภาพแบบไหนครับ
สัตว์ประเภทนี้จะอยู่ใกล้แหล่งน้ำครับใกล้แหล่งอาหารของเขาอยู่ในระบบนิเวศที่เขาสามารถดำรงชีพได้นะครับ ซึ่งสอบถามจากเจ้าที่ตำรวจเมื่อวานนะฮะทาง ถ้าไม่เอามาเนี่ยถ้าไม่เอามาผมเนี่ยสันนิษฐานว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยคงจะถูกสัตว์ใหญ่หรือถูกไฟป่าคอกตายคอกตายครับผมจึงได้นำมามอบให้ผมเพื่อจะส่งให้กรมอุทยานไป ตรวจร่างกายและก็อนุบาลเลี้ยงจนเติบใหญ่แล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ครับผมนายฉันทวัฒน์ อิมเนยหัวหน้าหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้พบพระครับผม เมื่อวันที่ 18 เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรพบพระนะครับ ชุดบริการพิเศษนะครับได้ปฏิบัติการท้องที่ตามแนวชายแดนนะครับไทยพม่าท้องที่ตำบลวะเล่ ตำบลรวมไทยนะฮะและได้ไปพบ กับขณะปฏิบัติก็ได้ไปพบกับ สัตว์ป่านะครับซึ่งเป็นลูกเสือปลานะฮะหรือเสือแผ้ว อายุก็ประมาณ2 เดือนนะครับเพศเมีย1ตัวเพศผู้1ตัวนะครับ อยู่ในป่า แล้วก็ได้สังเกตการสัก พักแล้วแต่ไม่พบ พ่อแม่ของสัตว์ทั้งสองตัวนี้ ก็เลยได้นำมามอบให้ผมเพื่อจะส่งมอบให้กรมอุทยานไป ตรวจร่างกายแล้วก็ เลี้ยงจนกว่าเขาจะโตเพื่อจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ
มีสองอันแล้วไม่รู้ เก็บไปเลี้ยงไว้ให้มันเล่นได้มันเล่นได้ จะได้
นี่เหรอ